มาลุยกันต่อนะครับ คลัชนี้ Cypress Ivory นะครับพ่อแล้วก็ใช้ตัวเมียเป็น Calico Pastel แค่นั้นนะครับเพราะว่าเพราะอย่างนั้น ทุกตัวในนี้ก็จะต้องมี วาย บี นะครับ จริงๆ วาย บี ใน Calico เนี่ยมันชอบหลอก คือ brush ของ Calico เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกระชากพอสมควรอยู่แล้วบางตัวไม่มี วาย บี ก็ยังดูคล้ายมี วาย บี นั้นคลัชนี้ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าพ่อเราใช้เป็น Cypress Ivory นะครับ ทุกตัวต้องมี วาย บี นะครับ ได้มาน้อยได้มาแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ฟองเอง เรามาดูตัวนี้ก่อนเลยละกัน โอเค ตัวนี้เป็น Cypress ว าย บี Calico ดูยังไง Calico ดูชัดเลยเพราะว่าผมทำ Cypress ว าย บี มาเยอะมาก คือด้วย Cypress ว าย บี เนี่ยสีของเขาจะออกเป็นโทนดำนะครับ เดี๋ยวผมเอาเอา Cypress ว าย บี ให้ดูก่อนแล้วกัน เป็นตัวอย่าง เพื่อเปรียบเทียบนะครับ อ่า Cypress ว าย บี เห็นไหมฮะ สีมันออกเป็นโทนดำๆดู Cypress ว าย บี Calico สีออกอีกโทนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Alien Head เนี่ยเห็นชัดเลยว่าเป็นลายของ Calico เป็นก้อนๆนะฮะ จาก Cypress ที่ต้องมี Alien Eye ข้างในเป็น keyhole นี่ก็เป็นก้อนๆเหมือน Calico เลย แล้วก็เปิดขาว นะครับ ตัวนี้เป็น Cypress ว าย บี Calico เพศ เมียนะครับ รอดู list ได้เลย Cypress ว าย บี Calico ตัวที่สอง morph เดียวกันนะครับ แต่ดูตัวนี้ brush จะกระชากลากเลื้อยมากกว่า เพศ อะไร ตัวนี้เพศผู้นะครับ morph เดียวกันมีตัวหนึ่งผู้ตัวหนึ่งเมีย แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Cypress Pastel ว าย บี นะครับ Cypress Pastel วาย บี ผมว่า Cypress เนี่ย เข้ากับพาสเทลแล้ว ดูดี นะครับ มันจะทำให้ brush ของของพาสเทลดูคมขึ้นเยอะ สีดำตัดกับเหลือบนะฮะ แล้วตัวนี้มี วาย บี ด้วย ดูเพศกันดีกว่า เมียนะ เพศเมีย Cypress Pastel วาย บี เพศเมีย อะไรไปทำอะไรได้อีก เยอะแยะนะครับ ก็ตัวนี้ ไม่มีอะไรเลย แค่สองยีน แต่ผมว่ามันสวยมาก ตัวนี้เป็น Calico วาย บี แต่มันเป็น Calico วาย บี ที่ลงตัว ทำไปทำมากลายเป็นผมผมชอบมากที่สุดในคลาสนะฮะ แต่ยีนน้อยที่สุด Calico วาย บี เพราะฉะนั้น งูไม่จำเป็นที่จะต้องยีนเยอะแล้วถึงสวยนะครับ เพียงแต่เก็บ เพศเมีย เก็บยีนนั้นๆที่เกรดดีๆ สวยๆหน่อย เวลาจ่ายลูกออกมาแล้วมันก็จะสวยเอง นะครับ ถ้าคลาสนี้ก็เพศเมียสามเพศผู้หนึ่ง ติดตามใน list ได้ครับ